กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันครับมื้อนี้วันที่8นะครับ FC ครับเป็นวันที่8มีนาคมครับ2567ครับ ครับมื้อนี้นะครับมีแนวทางตัวเลขครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง อีกคือเก่าคือเดิมนะครับ เป็นแนวทางสำนัก นะครับเพิ่งเปิดโตครับงวดที่แล้วนะครับ FC นั่นก็คือแนวทางหวยซองครับเป็นตัวเลขจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่งมาให้นะครับงวดที่ผ่านมา FC ที่เป็นแฟนคลับเป็นขาประจำทางช่องเฮาก็คือซีรูก็ดีนะครับหวยซองครับมาครั้งแรกก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับแนวทางหวยซองครับเป็นบนรางนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นวิ่ง9เม็ดเดียวนะครับ9เม็ดเดียว แนวทางเป็นบนรางก็ปรากฏว่า มา 79 นะครับก็ถือว่ามาเต็มๆกันเลยนะครับสำหรับสายวิ่งสายแลนถึกใจ นะครับหวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ครับมื้อนี้FC คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางช่องให้ทางแอดวีไลครับ สิได้นำแนวทางตัวเลขจากสำนักต่างๆนะครับ เสาะหามาฝากกันนะครับค้นหามาฝากกัน สำนักใดเด็ดสำนักใดดังนะครับ สินำมาฝากมาตอน FC นะครับ ขอบอก FC นะครับว่าสำหรับแต่ละสำนักตอนนี้ติดต่อเข้ามาหลายนะครับ เพื่ออยากลงแนวทางทางช่องเฮานะครับ แต่ว่าทางแอดวิไลก็เคยบอกนะครับเฮาต้องเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นก่อนอย่างน้อยเป็น2งวดเป็นอย่างต่ำนะครับ2งวดเป็นอย่างต่ำ เฮาก็ลองเบิ่ง เดี๋ยว ตัวเลขแนวทางสำนักต่างๆนะครับที่เขาดีเดินดี ทางแอดวิไลเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางตอนนี้ ทางแอดเท่านะครับทางแอดวิไลก็ได้ปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับให้ FC ได้ติดตามกันเข้ามาเข้าสอบสำนักใดเข้าไปตามกันนะครับเริ่มทยอยปล่อยไปแล้ว แล้วก็ FC คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าเหลือสำนักใดแน่ แล้วก็ทางแอดวิไลก็ตอนนี้เริ่มทยอยติดตามให้ทุกสำนักนะครับเริ่มทยอยปล่อยเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่8แล้วนะครับก็เริ่มทยอยสอหาให้ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับทางแอดวิไลเว้าอยู่ตลอดนะครับ FC ก็คือว่า บางสำนักนะครับเพิ่นมาคลิปเดียวก็คือจบ นะครับ บ่ว่าสิเป็นสายวิ่งสายแล่นต่างๆนะครับมาคลิปเดียวก็คือจบ ย่าน FC ลืมนะครับเพราะว่าบางสำนักเพิ่นปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะครับปล่อยตั้งแต่ต่องวดกันเลย เพราะว่าแนวทางเด็กวิ่งนะครับเฮ็ดแล้วแนวทางรัฐบาลประกาศผล สามารถคำนวณได้ทันทีไม่ถึง30นาทีเสร็จ เฮาก็ปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับสำนักเด็ดๆดังๆนะครับย่าน FC ลืมนะครับนี่ย้ำเตือนกันอยู่ตลอดเฮาก็แคปหน้าจอไว้หรือว่าเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับใกล้โค้งสุดท้ายนะครับอันนี้ทางแอดวิไลขอบอกเลยนะครับว่า อย่าลืมนะครับ เพราะว่าบางสำนักมีคลิปเดี่ยวอีหลีนะครับ เอาครับหวยซองงวดนี้ 16 มีนาคมครับ เพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนเฮานะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับงวดนี้ 16 มีนาคมนี้ เพิ่นสิส่งตัวใดเข้าประกวดนะครับ งวดที่ผ่านมาส่ง 9 เข้าประกวด ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ แนวทาง 79 ตรงๆนะครับ งวดนี้ 16 มีนาคมเฮามารอลุ้นกัน FC คุณพ่อคุณแม่นะครับทางแอดวิไลนะครับ การอัดคลิปสดนะครับ พูดคุยกันไปนะครับ บ่ต้องดราม่ากันนะครับ เพราะว่าบางคนก็คอมเมนต์มาเรื่องนี้นะครับ ได้เว้าอยู่ตลอดนะครับ FC ได้เว้าอยู่ตลอด เพราะว่าการทำคลิปสดบ่ว่าหรือสิคลิปใดก็ตามนะครับ FC ต้องให้ได้ 8 นาทีเป็นอย่างต่ำขึ้นไปนะครับเฮาก็จังสี ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับนำหาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน FC ทางช่องกันนะครับ หวังว่า FC คือสิเข้าใจนะครับ ครับมื้อนี้นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ เขียนแป๊บเดียว เดี๋ยว FC คุณพ่อคุณแม่จัง รอแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ เพราะว่า หวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีให้มาเป็นเลขวิ่งนะครับ สำหรับสายวิ่งสายแลนนะครับแอดวิไลเคยบอก เข้ามักสำนักใดเด็ดๆนะครับ เอาใส่กันเลยเด้อครับ จับใส่กันลองเบิ่งนะครับ FC ก็คือสีบอ ผาดกันนะครับ ได้โชคได้ลาภกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวแล้วเราค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ อากาศร้อนแห้งนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับให้รักษาสุขภาพนำเด้อครับให้รักษาสุขภาพนำนะครับ บ่ว่าสิเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆนะครับ ช่วงนี้คนเป็นไข้กันหลายนะครับ แปลกนะครับเมื่อคืนนี้อยู่ดีๆนะครับ FC ล่มพม่าบึ้มบึ้มนะครับ ช่วงประมาณ2 ทุ่มกว่าๆแอดวิไลนะครับก็ออกไปบ้านสวนเมื่อคืนนี้ ล่มไปนอนอยู่พุ่นนะครับแอดวิไลสิไปนอนอยู่บ้านสวน นะครับ ที่แรกว่าสิบ่กรีดยางนะครับ มันล่มก็เลยกรีดคือเก่านะครับ FC เป็นหน้าที่ ก็กรีดคือเก่า บ่ออกปานใดครับ FC เพราะว่าเนื่องจากมันล่มนะครับ เพราะว่ายางพารานี่ ถ้าล่มก็บ่ถือว่าบ่ถือกัน หน้ายางเขามันแข็งไว้นะครับ ก็เลยบ่ออกเท่าที่ควรนะครับเมื่อคืนนี้ล่มแห้ง แล้วก็กลางเว้นก็มาฮ้อนนะครับ FC นี่แหละก็เลยเฮ็ดให้คนเฮาเป็น เจ็บป่วยเป็นไข้ได้เร็วนะครับรักษาสุขภาพเด้อคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องทุกคนนะครับ ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับแล้วก็บ่ว่าสิเป็นเลี้ยงฟืนเลี้ยงไฟแอดวิไลก็เคยเว้าในคลิปก่อนๆไปแล้ว นะครับ ให้ระวังอัคคีภัยนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ <coughs> เอา ขออภัยนะครับ <coughs> แนวทางหวยซองเป็นบนล่างนะครับ16มีนาคมครับ ได้มาแล้วครับ งวดนี้เพิ่นส่งตัวใดเข้าประกวดนะครับ เรามาลุ้นกัน วิ่ง บนล่างนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวใกล้สิแล้วแล้วนะครับ งวดนี้นะครับเพิ่นวิ่ง5เม็ดเดียว5เม็ดเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอ จับคู่เพิ่นจับคู่มาให้นะครับ3คู่เหมือนเดิม3คู่เหมือนเดิมครับสำหรับหวยซอง ตัวเลขจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เตรียมแคปหน้าจอครับแล้วนะครับเขียนแป๊บเดียว โอเคครับแล้วนะครับเตรียมแคปหน้าจอนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ หวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โอเคครับแคปหน้าจอนะครับเตรียมแคปหน้าจอกัน เตรียมแคปหน้าจอกันเลยนะครับ ครับ นี่เป็น ตัวเลขแนวทางครับที่หวยซองผู้ใหญ่ใจดีส่งเข้าประกวดงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับส่ง9เข้าประกวดนะครับงวดนี้ ผู้ใหญ่ใจดีส่งเลข5เข้าประกวดนะครับ ก็คือแนวทางเป็นบนล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับวิ่ง5เม็ดเดียว จับคู่ให้ครับ75 65 45คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ วิ่ง5เม็ดเดียวบนล่างนะครับเป็นบนล่างนะครับ75 65 45เอาครับมักชอบพิจารณาครับเอามาฝากมาตอนกันนะครับหวยซองจากผู้ใหญ่ใจดี ถือว่างวดนี้ แค่เพิ่งเป็นงวดที่2ครับน่าติดตามเฮาติดตามกันลองเบิ่งครับช่วงใหม่ๆนะครับออกตัวจะเดินดีนะครับแต่ละสำนักนะครับเฮามาติดตามกันเบิ่ง นะครับหวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีส่งเข้าประกวด คือ5เม็ดเดียวนะครับงวดนี้นะครับ เอามักชอบครับล่อสำนักเด็ดๆดังๆที่คุณพ่อคุณแม่มักชอบลองจับใส่กันลองเบิง หรือว่าสิเอาแนวทางของ ผู้ใหญ่ใจดีหวยซองนี่จัดไปเลยครับ 3 คู่ 75 65 45 ย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี เอาสุดท้ายนี้นะครับให้ FC ทางช่องครับสุขๆมันๆร่ำรวยนะครับ 16 มีนาคมนี้ ให้ FC ทางช่องเฮาอยู่ดีมีแห้งครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ